สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนักเก็ตไก่กันค่ะนักเก็ตไก่ของเรานะคะจะมีทั้งหมดสามชนิดนะคะก็คืออันนี้เป็นนักเก็ตไก่ที่ตลาดนะคะทั่วไปราคาประมาณสามสิบห้าบาทแล้วก็อันนี้นะคะเป็นนักเก็ตไก่ตา ซี พี นะคะราคาประมาณห้าสิบเก้าบาทค่ะมีปริมาณสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นนักเก็ตไก่ตาซันเดย์ค่ะมีราคาประมาณหกสิบเก้าบาทเอ่อมีปริมาณสองร้อยกรัมเท่ากันค่ะ ก็วันนี้นะคะก็คือก่อนที่จะรีวิวนักเก็ตไก่ก็อยากจะแบบว่ามาบอกวิธีการทำคร่าวๆก่อนเผื่อใครอยากไปทำนะคะนักเก็ตไก่ของเรานะคะก็แน่นอนอยู่แล้วว่าส่วนผสมหลักก็ต้องเป็นไก่ค่ะแล้วก็มีพริกไทยนะคะมีไข่ไก่แล้วก็มีแป้งสาลีแล้วก็มีแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็มีเกล็ดขนมปังค่ะวิธีการทำง่ายๆนะคะก็คือนำไก่นะคะไปบดนะคะแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากับแป้งแป้งแป้งข้าวโพดนะคะแล้วก็มาปั้นให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะเพื่อจะได้เป็นนักเก็ตนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปชุบกับแป้งแป้งแป้งอเนกประสงค์นะคะแป้งสาลีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะแล้วก็นำไปชุบกับไข่นำไปชุบกับเกล็ดขนมปังนะคะพอนำไปชุบเสร็จแล้วเราก็จะนำมาทอดนะคะทอดในน้ำมันเดือดนะคะพอทอดเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นนักเก็ตไก่ค่ะ และนี่นะคะก็คือนักเก็ตไก่ทั้งสามยี่ห้อของเราที่เราทอดเสร็จแล้วเราก็จะมารีวิวรสชาติกันนะคะอันแรกนะคะจะรีวิวเป็นของ ซี พี ค่ะ คือแบบเนื้อไก่อะแน่นแน่นเลยอะแบบรสชาติแบบ คือมันไม่จืดไม่อะไรเลยจะมีความแบบเค็มนิดๆแล้วก็ได้กลิ่นของพริกไทยแล้วก็เนื้อไก่แน่นแน่นมาก แต่ว่าลองลองลองกินกับชีสดู นี่ค่ะ พอกินกับชีสแล้วอร่อยอะมันแบบมันเพิ่มรสชาติเพราะว่าชีสอะมันจะมีความแบบเค็มแล้วก็นวลๆแล้วพอมากินกับนักเก็ตก็เข้ากันค่ะ อันที่สองเป็นของอ่ะ ยี่ห้อซันเดย์ค่ะมาชิมกัน ก็ของ ของซันเดย์รู้สึกว่าจะกรอบแล้วก็เนื้อเขาจะเด้งๆนุ่มกว่า แป้งเขาอร่อย ไม่รู้ว่าแป้งอร่อย อืมแล้วบอกไก่เนื้อไก่ก็แน่นเหมือนกันค่ะแน่นเหมือนของซีซีแต่น่าจะแน่นกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันได้รสชาติมากกว่าอืม อืมมันพอจิ้มชีสก็เหมือนเพิ่มรสชาติแต่ว่าของซันเดย์กินกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วอะรู้สึกว่าอร่อยเพราะว่าเขาเหมือนแบบน่าจะแบบว่าใส่พวกเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย เข้มข้น อืม แล้วก็ อันนี้เป็นของ ตลาดนะคะตลาดที่มีขายทั่วไปอะไรเงี้ยราคาสามสิบห้าบาท อันแรกเลยคือแบบ มันเป็นเหนียวๆอ่ะคือแบบอย่างนี้คือแบบอันนี้กว่า ไม่มีกินอะไรเลย อืม อืม
อืมแป้ง
อืมแข็ง แบบมันมันเหนียวอ่ะเหนียวแบบอืมลองชิม ก็สำหรับคนงบน้อยแบบอยากกินนักเก็ตจริงๆนะคะก็ก็ได้อยู่อ่ะ หรือเปล่า ได้แหละได้อยู่ได้อยู่อ่ะได้ได้ค่ะได้ก็โอเคแต่ว่าถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่าน่าจะชอบชอบของซันเดย์เพราะว่าเขาอะจะมีเนื้อไก่ที่แน่นกว่าแล้วก็นุ่มแล้วก็เขาจะได้รสชาติมากกว่าส่วนเราแบบของซีพีของซีพีก็โอเคค่ะก็ดีไก่ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแบบก็ถ้าดูแบบชิ้นอะของของ
ได้อยู่ไหมวะ พูดใหม่เมื่อกี้ถ้าดูแต่ละชิ้น
ก็คือแบบอย่างของซีพีกับของซันเดย์อะแบบ ความ อันนั้นก็แบบไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ว่า ซันเดย์เขาจะมีรสชาติกว่าคือดูจากอะไรทุกอย่างมันก็แบบคล้ายกันหมดเลยเหมือนกันหมดเลย ส่วนของตลาดเป็นแป้งส่วนของตลาดก็ จะเป็นประมาณนี้มีแต่แป้ง มีแบบไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเนื้อไก่ของเขาอะผสมอะไรบ้างอะแต่แบบว่าคือไก่เหนียวมาก อืมก็ จบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะถ้าใครอยากแบบลองไปซื้อรับประทานก็ลองไปซื้อได้อ่าที่แบบว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไปอะไรอย่างนี้ก็มีค่ะตอนนี้ก็ตลาดทั่วไปนะคะแต่ถ้าแบบให้แนะนำอะของซันเดย์อะอร่อยถึงแบบจะราคาจะแรงหน่อยแต่แบบเขาได้คุณภาพจริงๆ ก็การรีวิวของเรานะคะก็มีเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณนะคะ